ความร่ำรวยในความเป็นจิตวิญญาณก็คือจิตที่เบาสบาย จิตที่มีความสุข นี่คือความร่ำรวย เพราะจิตที่เบาสบายและมีความสุขจะนำพาทุกสรรพสิ่งด้านดีมาให้กับเรา เราจึงร่ำรวย มากกว่าความร่ำรวยนั่นก็คือมั่งคั่ง การเรียนกฎแรงดึงดูดไม่ใช่การพูดกับตัวเองว่าฉันร่ำรวย ฉันร่ำรวยไม่ใช่ ไม่ใช่แค่นั้น เราต้องมีจิตที่เบาสบายและมีความสุขด้วย จะต้องมีความเป็นจิตวิญญาณอยู่ภายในด้วย นี่คือสิ่งที่เราควรที่จะรู้ เงินทองของมีค่า ความร่ำรวยใครๆก็ปรารถนามันเป็นเรื่องปกติ ในยุคนี้เงินเป็นตัวกลางที่เราใช้ในการแลกเปลี่ยน ความเป็นอยู่ อาหารการกิน และอื่นๆอีกมากมาย เราต้องใช้เงินจึงไม่แปลกถ้าความรู้สึกภายในของเราจะรู้สึกว่าฉันอยากรวย ฉันอยากมีเงิน มันไม่ใช่เรื่องแปลก ให้มองว่าสิ่งนี้คือเรื่องปกติ ครูเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะคะ จริงๆหลายไลฟ์ที่ผ่านมาครูพูดหลายครั้งแล้ว แต่ในวันนี้ขอเคลียร์ก่อนว่าอย่าไปรู้สึกไม่ดีที่ตัวเองอยากมีเงินอยากได้เงิน แต่จงเข้าใจต่อความรู้สึกนี้ จงเข้าใจว่ามันคือเรื่องธรรมดาน่ะที่ตัวฉันมนุษย์โลกคนนึงจะอยากมีเงินน่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในยุคนี้สมัยนี้พวกเรามองไปสิคะเราต้องใช้เงินในการแลกเปลี่ยนมีบางสิ่งบางอย่างที่เราได้มาแบบฟรีๆมีแต่สิ่งที่เราต้องใช้เงินในการแลกเปลี่ยนก็มีเยอะเหมือนกัน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราคนนึงจะรู้สึกว่าฉันอยากรวยฉันอยากมีเงินเป็นเรื่องปกติ แต่เพียงแค่ว่าตัวเราจะต้องรู้เท่าทันต่อความรู้สึกนี้ ไม่ไหลไปยังดินแดนแห่งความขาดแคลน โอ้ยฉันอยากมีเงินน่ะฉันอยากรวยอ่ะแล้วกดตัวเองให้รู้สึกขาดแคลนแบบนั้นไม่ใช่ เพียงแค่เราเข้าใจและรู้เท่าทันต่อความรู้สึกนี้พลังงานในตัวของเราก็ยกระดับใจของเราก็เบาสบายมากขึ้นแล้ว ในโลกมายาความร่ำรวยก็คือมีเงินเยอะเราจึงเรียกว่ารวย ในโลกแห่งจิตวิญญาณ ตรงนี้ตรงนี้เบาสบาย สงบรู้สึกดีเท่ากับรวย เพราะโลกภายในที่สถิตอยู่ในตัวเราบริเวณจักระที่สี่นี่แหละ ด้วยอำนาจนี้จะนำพาทุกสรรพสิ่งด้านดีมาให้กับเรา มากกว่าความร่ำรวยนั่นก็คือมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ นี่คือความเป็นจิตวิญญาณที่ที่จะแตกต่างกันกับความเป็นโลกมายา เราต้องเข้าใจต่อสิ่งนี้ก่อน มาถึงเรื่องของเงิน เงินมีไว้เพื่อสร้างความสุขความสะดวกสบายให้กับตัวเรา นี่คือนิยามของเงินในรูปแบบของครู ถ้าเรามีเงินแต่ชีวิตของเราภาพรวมยังไม่มีความสุขยังไม่สะดวกสบาย แล้วเราจะมีเงินไว้ทำไม เงินไม่ได้ทำหน้าที่ของเขาเลย เพราะเงินมีไว้เพื่อสร้างความสุขความสะดวกสบายให้กับตัวเรา นี่คือเงิน ถ้าเรามีเงินแล้วชีวิตของเรายังไม่ดีขึ้น เรายังใช้ชีวิตแบบขาดแคลนเหมือนเดิม เท่ากับเรายังไม่มีเงิน มีก็เหมือนไม่มีเข้าใจครูไหม เพราะว่าการมีเงินก็คือ มีเขาไว้เพื่อสร้างความสุขและสะดวกสบายให้กับตัวเรา แต่เรามีนะ มีแต่เรายังแบบขาดแคลน ยังไม่สะดวกสบาย ยังรู้สึกไม่ดี มันก็เหมือนไม่มีเงิน การมีเงินคือตัวเราต้องมีความสุขและสะดวกสบาย นี่จึงจะเรียกว่าการมีเงินทำมาหาใช้ ครูคิดว่าพวกเราก็คงจะเคยได้ยินประโยคนี้มาบ้างแล้ว หลายท่านก็อาจจะพูดกับตัวเองมาบ้างว่าทำมาหาใช้ ทำมาหาใช้นี่คือเรื่องจริงนะทุกคน ทำมาได้เราก็ต้องใช้กับตัวเราเอง ทำมาหาใช้ในรูปแบบของครูนะคะ ก็คือเราทำงานหาเงินมาได้ เราก็ต้องใช้กับตัวเราเอง นี่คือทำมาหาใช้ในรูปแบบของครูที่ครูกำลังพูดถึงอยู่ ถ้าเราทำงานหาเงินมาได้ ไม่ได้ใช้กับตัวเองเลย เงินนั้นก็แทบจะไม่มีความหมายอะไร เพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้กฎแห่งความร่ำรวย เราจะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน ด้วยความเป็นจิตวิญญาณนั่นก็คือทำงานหาเงินมาได้ ตัวเราต้องบริบูรณ์นะคะ ตัวเราต้องเป็นความสุข ตัวเราต้องต้องรู้สึกดีมากๆ กับเงินที่เราได้มา เงินนี้สร้างความสุขให้กับเราได้จริงๆ หลายท่านไปผิดทาง รวมถึงตัวครูในอดีตด้วย ทำงานหาเงินมาได้ ไม่ใช้ ไม่นำมาใช้สร้างความสุขให้กับตัวเอง ไม่นำมาใช้เพื่อสร้างความสะดวกสบายให้กับตัวเอง แต่ให้คนอื่นออกไปได้แบบง่ายดาย ไม่รู้แต่กับตัวเองเนี่ยไม่ค่อยจะให้กับคนอื่นนะ ง่ายมาก เงินไหลออกง่ายมาก แบบนั้นไม่ใช่ กฎแห่งความร่ำรวย กฎแห่งความร่ำรวยก็คือทำมาหาใช้ ทำงานหาเงินมาได้ ใช้ให้กับตัวเองบ้าง หลายๆที่ผ่านมาครูมักจะพูดอยู่เสมอๆว่าเงินเก็บก็ส่วนเงินเก็บนะทุกคน ส่วนเงินใช้จ่ายเราต้องไหลลื่น เงินเก็บก็ส่วนเงินเก็บเก็บไว้ซื้อบ้านซื้อรถเป็นทุนการศึกษาให้ลูกใดๆก็แล้วแต่เงินเก็บก็คือเงินเก็บ แต่เงินสำหรับใช้จ่ายจุดนี้ต้องไหลลื่น ต้องไหลลื่นสำหรับตัวเรา ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร เอาที่ตัวเรารู้สึกไหลลื่นรู้สึกโอเค นี่คือทำมาหาใช้ ทำมาได้ หาเงินมาได้ก็ต้องใช้กับตัวเองบ้าง สร้างความสุขให้กับตัวเอง เพราะเงินก็คือสิ่งหนึ่งที่มีไว้เพื่อสร้างความสุขความสะดวกสบายให้กับตัวเรา ถ้าเราหาเงินมาได้แต่ตัวเรายังไม่สะดวกสบายเราก็ไม่รู้จะมีเงินไว้ทำไม นี่คือแก่นแท้ของความเป็นเงิน เขามาเพื่อเพื่อทำให้เราดีขึ้น ดีทุกทิศทุกทาง ชีวิตความเป็นอยู่ ความสุขความสะดวกสบาย อาหารการกินและอื่นๆอีกมากมาย เราต้องดี เพราะฉะนั้นเงินเก็บก็ส่วนเงินเก็บแต่เงินใช้จ่าย เราต้องไหลลื่น ไหลลื่นก็คือเราต้องสุขด้วย จะแบ่งปันให้กับคนอื่น อันนี้ครูไม่ว่ากัน พิจารณาตามความเหมาะสม แต่ตัวเราต้องเป็นหลัก เพราะทำมาหาใช้ ทำงานหาเงินมาได้ เพื่อเราเอามาใช้ หลายท่านที่มาปรึกษาครูก็ไปผิดทางกับตัวเองไม่ให้เลย ทุกคนต้องเข้าใจก่อน สิ่งนี้ไม่ใช่กฎแห่งความร่ำรวย กฎแห่งความร่ำรวยแก่นแท้แล้วก็คือใจ จำได้ไหมเมื่อสักครู่ที่ครูพูด ใจต้องเบาสบายต้องรู้สึกดี สภาพคล่องทางด้านการเงินต้องไหลลื่น ไหลลื่นในรูปแบบของเรานั่นก็คือเงินเก็บส่วนเงินเก็บส่วนเงินใช้จ่าย ตรงนี้ต้องคล่องตัว มีไว้เพื่อสร้างความสุขความสะดวกสบายให้กับตัวเราในรูปแบบของเราเองไม่ต้องเปรียบเทียบกับมหาเศรษฐีนะโอ้โหจะต้องซื้อเครื่องบินส่วนตัวอะไรเงี้ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องเอาในรูปแบบของเราที่เรารู้สึกว่าโอเคเงินเก็บมีจำนวนหนึ่งเท่าที่เราจะเก็บได้อันนี้แล้วแต่เราได้เลยส่วนเงินจุดนี้เงินจุดเนี้ยจุดที่เราใช้จ่ายจะต้องไหลลื่นไหลลื่นในที่นี้ก็คือตัวเราต้องต้องมีความสะดวกสบายนี่คือกฎแห่งความร่ำรวยต้องมีสิ่งนี้ด้วยเอาล่ะครูคิดว่าครูอธิบายพวกเราคงจะเข้าใจแล้วเป็นที่เรียบร้อยนี่คือคำว่าทำมาหาใช้ในรูปแบบของครูที่มาแบ่งปันให้กับพวกเราเพราะครูในอดีตก็นั่นแหละอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ครูก็ให้คนอื่นได้แบบง่ายดายเหมือนกันคือไหลออกง่ายมากแต่กับตัวเองเนี่ยจะไหลออกทีนึงเพื่อความสุขของตัวเองเนี่ยไม่ง่ายนี่ไม่ใช่กฎแห่งความร่ำรวยกฎแห่งความร่ำรวยคือตัวเราไหลลื่นกับเงินที่เราหามาได้เป็นเช่นนั้นเราต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนนี่คือพื้นฐานพื้นฐานจริงๆเราทำงานหาเงินมาได้ต้องใช้กับตัวเองบ้างเราต้องใจดีกับตัวเองมีคนไม่ใจดีกับเราเยอะแล้วเราไม่ควรจะเป็นแบบนั้นเราควรจะใจดีกับตัวเองมากๆการที่เรามีเงินคุณภาพชีวิตของเราต้องดีเรามีเงินคุณภาพชีวิตของเราต้องดีคุณภาพชีวิตที่ดีของตัวเราจะทำให้เราได้เงินเพราะคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเท่ากับตัวเรามีความสุขกับชีวิตความเป็นอยู่ณตอนนั้นจิตภายในโลกภายในเบาสบายและมีความสุขไม่ต้องไปเปรียบเทียบคุณภาพชีวิตกับใครแค่เรารู้สึกว่าเงินจำนวนนี้ทำให้ชีวิตของเรามีคุณภาพยกระดับขึ้นสูงขึ้นในรูปแบบของเรามันดีขึ้นแค่นี้ก็มากพอแล้วที่จะทำให้เงินไหลเข้ามาหาตัวเราคุณภาพชีวิตที่ดีทำให้จิตภายในเบาสบายเมื่อจิตภายในเบาสบายและมีความสุขเงินก็จะเริ่มหลั่งไหลเข้ามาหาตัวเราครูจึงพูดไปเมื่อสักครู่เข้าใจครูหรือยังว่าทำมาหาใช้เป็นยังไงนั่นก็คือทำงานหาเงินมาได้ก็ใช้กับตัวเองบ้างสร้างความสุขให้กับตัวเองบ้างยกระดับคุณภาพชีวิตขึ้นมาบ้างเพื่อโลกภายในจะได้มีความสุขเล่าสู่กันฟังจะได้เข้าใจในเชิงลึกมากยิ่งขึ้นก่อนการตื่นรู้ครูกำเงินไว้แน่นทุกๆการเดินทางของครูครูเลือกการเดินทางที่ไม่ค่อยสะดวกสบายให้กับตัวครูเองคิดอย่างเดียวว่าประหยัดครูพูดจริงๆนะคิดอย่างเดียวประหยัดการเดินทางนั้นจะร้อนหรือจะเหนื่อยแค่ไหนทนจริงๆแล้วอ่ะจ่ายเพิ่มนิดเดียวชีวิตครูก็จะดีขึ้นคุณภาพในการเดินทางครั้งนั้นจะดีขึ้นแต่ครูไม่จ่ายไม่ให้กำเงินไว้แน่นเชื่อไหมว่าไม่มีเงินเก็บทั้งที่ประหยัดเพิ่งจะมาเข้าใจจริงๆในคำว่าถูกริบรอนว่าเป็นยังไงก็ตอนมาตื่นรู้เข้าใจแบบเชิงลึกจริงๆว่าการที่กำเงินไว้แน่นไม่สร้างความสุขให้กับตัวเองนั้นไม่ได้เป็นเส้นทางให้เราร่ำรวยหรือมีเงินเส้นทางที่ทำให้เราร่ำรวยหรือมีเงินจริงๆนั่นก็คือความสุขที่เราให้กับตัวเราเองไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเอาความสุขในรูปแบบของเราแค่นี้ก็มากพอแล้วที่เราจะดึงดูดเงินการกำเงินไว้แน่น ไม่สร้างความสุขให้กับตัวเองไม่ใช่เส้นทางในการดึงดูดเงินเพราะครูเคยมาแล้วในเส้นทางนี้ครูเลือกการเดินทางที่ไม่รู้อะต้องประหยัดไว้ก่อนทั้งที่เชื่อไหมว่าเราจ่ายเพิ่มนิดเดียวคือชีวิตจะดีขึ้นกำเงินไว้แน่นคิดแค่ว่าประหยัดประหยัดเชื่อไหมยิ่งประหยัดยิ่งไม่มีเงินเก็บเพิ่งมาเข้าใจคำว่าถูกริบรอนก็ตอนที่ตื่นรู้กฎแรงดึงดูดเพราะยิ่งเก็บก็เหมือนมีเรื่องราวอื่นๆให้ต้องใช้จ่ายออกไปวันนี้มาเข้าใจจริงๆแล้วว่ากฎแห่งความร่ำรวยไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยอยู่ที่ความสุขที่เรามอบให้กับตัวเราเองนี่คือตัวอย่างพวกเราน่าจะเห็นภาพอย่างชัดเจนถึงสิ่งที่ครูได้พูดมาเมื่อสักครู่ชัดแล้วใช่ไหมคะเข้าใจมากขึ้นในอดีตนะคะศิษย์รักของครูทุกท่านคุณครูคนนี้เป็นคนที่ ไม่ได้นำเงินมาสร้างความสะดวกสบายให้กับตัวเองตามหน้าที่ของเงินเลยไม่เลยนั่นเท่ากับว่าครูมีเงินถืออยู่ในมือในมิติของโลกแห่งจิตวิญญาณอ่านว่ายังไม่มีเงินเงินที่ถืออยู่ในมือก็เลยถูกริบรอนออกไปมันจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆเข้ามาครูจึงเกริ่นนำไปเมื่อสักครู่ว่าครูประหยัดนะคะแต่ไม่มีเงินเก็บมันแปลกมากวันนี้ตื่นรู้และเข้าใจแล้วว่ามันไม่ใช่เส้นทางของกฎแห่งความร่ำรวยกฎแห่งความร่ำรวยก็คือนี่ไงใจที่เบาสบายการที่เรามอบสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองในรูปแบบของตัวเราเองเพราะเงินเข้ามาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเราให้ดีขึ้นถ้ามีเงินแล้วคุณภาพชีวิตยังไม่ดีขึ้นก็เท่ากับเรายังไม่มีเงินนี่คือความเป็นจิตวิญญาณเขาอ่านแบบนี้ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมคะในเรื่องของกฎแห่งความร่ำรวยว่าเป็นแบบไหนกฎแห่งความร่ำรวยข้อที่หนึ่งความไหลลื่นในการใช้จ่ายเงินเก็บส่วนเงินเก็บเก็บไว้ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินใดๆก็แล้วแต่เงินเก็บส่วนเงินเก็บเงินสำหรับใช้จ่ายจำนวนนี้จะต้องไหลลื่นสำหรับตัวเราจะต้องไหลลื่นชีวิตต้องสุขสบายในรูปแบบของเราด้วยเงินจำนวนนี้ไม่ใช่ว่าเงินเก็บมีแล้วส่วนเงินใช้จ่าย ไม่ใช้เลยไม่ใช้เพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเองเลยยกทั้งหมดนี้ไปเป็นเงินเก็บแล้วตัวเองก็กดตัวเองลงมาใช้ชีวิตแบบขาดแคลนเหมือนเดิมนั่นไม่ใช่กฎแห่งความร่ำรวยเราต้องแบ่งแยกครูจึงเกริ่นนำไปเมื่อสักครู่ว่าเงินเก็บส่วนเงินเก็บเก็บในเปอร์เซ็นต์ที่เหมาะสมสำหรับตัวเราส่วนเงินก้อนนี้จำเป็นจะต้องมีเพื่อสร้างความสุขความสะดวกสบายให้กับตัวเราตามหน้าที่ของเงินให้โลกภายในของเรายกระดับสูงขึ้นชีวิตต้องสุขสบายในรูปแบบของเราครูเน้นย้ำนะว่าชีวิตต้องสุขสบายในรูปแบบของเราอย่างตัวอย่างเมื่อสักครู่ใช่ไหมเมื่อก่อนการเดินทางของครูครูเลือกแบบว่าไม่รู้แหละประหยัดไว้ก่อนทั้งที่แบบว่าเงินจุดนี้มีนะเอามาสร้างความสะดวกสบายได้นี่จ่ายเพิ่มนิดเดียวเองไม่ไม่ไม่จ่ายกดตัวเองให้รู้สึกขาดแคลนแบบนี้ไม่ใช่กฎแห่งความร่ำรวยในความเป็นจิตวิญญาณไม่ใช่เลยทีนี้เราเข้าใจมากขึ้นแล้วนี่คือสูตรของกฎแห่งความร่ำรวยพูดอีกครั้งหนึ่งเงินเก็บส่วนเงินเก็บเงินสำหรับใช้จ่ายต้องไหลลื่นสำหรับเราชีวิตต้องสุขสบายในรูปแบบของตัวเราเองนี่คือสูตรของกฎแห่งความร่ำรวยกฎแห่งความร่ำรวยเงิน ที่เรามีต้องสร้างความรู้สึกดีให้กับเราไม่ใช่สร้างความรู้สึกกลัวต้องสร้างความรู้สึกดีให้กับตัวเราถ้ามีเงินแล้วกลัวไม่ใช่กฎแห่งความร่ำรวยไม่มีเศรษฐีที่ไหนกลัวเงินของตัวเองไม่มีมีเงินต้องไม่กลัวเงินทำให้ครูนึกถึงประโยคของคุณลอนดาเบิร์นเธอบอกว่าในวันที่มีเงินแล้วเห็นเงินจำนวนลดลงใจนิ่งๆไว้เป็นเช่นนั้นเรามีเงินเราต้องไม่กลัวเงินในวันที่จำนวนเงินเท่านี้แล้วลดลงมาใจเย็นๆใจดีๆไว้ตั้งมั่นว่าได้แน่ๆกลับมาแน่ๆไม่ว่าจะเอาไปใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ต้องกลับมาแน่ๆเราต้องสร้างความรู้สึกแบบนี้นี่คือกฎแห่งความร่ำรวยที่ว่ากันด้วยความรู้สึกเราต้องรู้สึกแบบนี้ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วกลัวฉันกลัวเงินน่ะอ้าวแล้วจะมีทำไมจริงไม่จริงมีเงินแล้วมีเพื่อกลัวก็ไม่ต้องมีสิเพราะถ้าไม่มีเราจะได้ไม่กลัวจริงไม่จริงเพราะฉะนั้นถ้ามีเงินแล้วเราต้องไม่กลัวเงินในวันใดวันหนึ่งที่เห็นจำนวนเงินลดลงใจหนักแน่นไว้ใจนิ่งๆหนักแน่นไว้ได้แน่ๆกลับมาแน่ๆมากมายทวีคูณมหาศาลจากทั่วโลกท่องไว้ท่องไว้ว่ากลับมาแน่ๆต้องเป็นเช่นนี้ความรู้สึกเราต้องเป็นแบบนี้เพราะกฎแรงดึงดูดในความเป็นจิตวิญญาณนั่นคือกฎที่ว่ากันด้วยความรู้สึกความรู้สึกในรูปแบบของกฎแห่งความร่ำรวยก็คือเราต้องรู้สึกยินดีปรีดากับเงินทุกจำนวนที่เรามีเราต้องรู้สึกแบบนี้ไม่ว่าตอนนี้จะมีเงินจำนวนเท่าไหร่ในกระเป๋าเงินในบัญชีธนาคารเราต้องรู้สึกยินดีปรีดาเราต้องรู้สึกดีกับเงินที่เรามีมันต้องเป็นความรู้สึกแบบนี้ไม่ใช่ว่าเงินในบัญชีก็มีนะเงินในกระเป๋าตังค์เปิดมาอุ๊ยใช้อันนั้นไปพันหนึ่งซื้ออันนู้นไปสองพันใจเริ่มไม่ดีแล้วเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วแบบนั้นไม่ใช่เราต้องรู้สึกดีกับเงินทุกจำนวนที่เรามีเราต้องรู้สึกเช่นนี้มันต้องเป็นเช่นนี้เท่านั้นกฎแห่งความร่ำรวยข้อที่สองเราต้องไม่มีเงื่อนไขกับความรู้สึกที่มีต่อเงินเราต้องรู้สึกดีกับเงินทุกจำนวนต้องไม่มีเงื่อนไขเงินทุกจำนวนเราต้องรู้สึกดีเราต้องรู้สึกดีจริงๆกับเงินทุกจำนวนที่เรามีอยู่จะต้องไม่มีการแบ่งแยกระดับของเงินยี่สิบห้าสตางค์น้อยรู้สึกไม่ดีมีเงื่อนไข หนึ่งพัน เยอะรู้สึกดีขึ้นมาใจชื้นขึ้นมาไม่ใช่เราต้องรู้สึกดีกับเงินทุกจำนวนจะต้องไม่มีการแบ่งแยกระดับของเงินมากน้อยจะต้องไม่มีน้อยกลางๆมากจะต้องไม่มีการแบ่งแยกระดับของเงินแบบนี้ไม่มีจะต้องไม่มีสิ่งนี้เพราะในความเป็นจิตวิญญาณเงินทุกจำนวนคือพลังงานเดียวกันเงินที่เราแบ่งแยกระดับนะคะมากน้อยปานกลางอะไรเงี้ยในความเป็นจิตวิญญาณไม่ได้แยกไม่มีการแยกเงินทุกจำนวนคือพลังงานเดียวกันระดับเดียวกันทั้งหมดเลยนั่นก็คือเป็นแรงสั่นสะเทือนระดับสูงไม่มีการแบ่งแยกตัดมาที่โลกมายาเราแยกยี่สิบห้าสตางค์น้อยมากน้อยน้อยน้อย หนึ่งพัน เยอะเราแยกแต่ถ้าเราอยากเก่งกฎแรงดึงดูดในความเป็นจิตวิญญาณโดยเฉพาะกฎแห่งความร่ำรวยเราต้องไม่แยกจะต้องไม่มีเงื่อนไขใดๆเกี่ยวกับเงินเลยมากน้อยเยอะกลางๆจะต้องไม่มีมันต้องเป็น ความรู้สึกดีกับเงินทุกจำนวนไม่ว่าเงินจะมีมูลค่าเท่าไหร่เราต้องรู้สึกดี ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ หนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาท ไปจนถึง หนึ่งพัน บาท ทุกๆจำนวนเราต้องรู้สึกดี จะต้องไม่มีเงื่อนไขว่าฉันจะรู้สึกดีก็ต่อเมื่อมีแบงค์พันหลายๆใบอยู่ในกระเป๋าเท่านั้น ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่กฎแห่งความร่ำรวย เรากำลังแบ่งแยกประเภทของเงิน เข้าใจครูแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากที่จะเจาะลึกไปสู่กฎแห่งความร่ำรวย เราต้องเข้าใจในเรื่องของพลังงานเงินทุกจำนวนคือพลังงานเดียวกันทั้งหมดทั้งสิ้น จะต้องไม่มีเงื่อนไขว่าตัวฉันจะต้องรู้สึกดีมากๆ ก็ต่อเมื่อมีเงิน สามสิบ ล้านในบัญชีธนาคารเท่านั้น ต้องไม่แบ่งแยกแบบนี้ ยี่สิบห้า สตางค์ที่อยู่ในกระเป๋าใส่เหรียญจงรู้สึกดี เทียบเท่ากันกับเงิน หนึ่งพัน บาท เพราะความเป็นเงินเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน เงินทุกจำนวนที่เราเห็น ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือธนบัตรเขามีความเชื่อมโยงกัน ไม่มี ยี่สิบห้า สตางค์ ไม่มี หนึ่งพัน ใน หนึ่งพัน มีเงินหลายจำนวนแฝงอยู่ในนั้น ถ้าไม่เชื่อพวกเราเอาเงิน หนึ่งพัน บาทไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ แล้วเราจะรู้ว่ามีเงินหลายจำนวนแฝงอยู่ในนั้น ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ใดๆก็แล้วแต่ที่เราได้รับเป็นเงินทอนกลับมา เห็นไหมคะ มีเงินแฝงอยู่เยอะแยะมากมาย เงินเป็นพลังงานที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกัน ขาดจำนวนใดจำนวนหนึ่งไม่ได้ ทีนี้เข้าใจแบบเชิงลึกแล้วใช่ไหมคะว่าเราไม่ควรแบ่งแยกประเภทของเงิน ไม่ควรเพราะเงินเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน ขาดจำนวนใดจำนวนหนึ่งไปไม่ได้ สามสิบ ล้าน สี่สิบ ล้าน ห้าสิบ ล้าน จะไม่มีเลยถ้าไม่มี ยี่สิบห้า สตางค์ เพราะกฎแห่งความร่ำรวยก็คือเงินเชื่อมโยงกัน ขาดจำนวนใดจำนวนหนึ่งไปไม่ได้ เราจึงจำเป็นจะต้องรู้สึกดีต่อเงินทุกจำนวนที่เรามี โดยไม่แบ่งแยก ทีนี้เข้าใจแบบเชิงลึกแล้วใช่ไหมคะ การมีเงื่อนไขในเรื่องของการเงินเท่ากับตัวเรากำลังแบ่งแยกระดับของเงิน มากน้อยกลาง น้อยมากๆ น้อยที่สุด ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ทุกๆจำนวนที่เราแบ่งแยกเนี่ยเขามีพลังงานเดียวกัน เงินเชื่อมโยงซึ่งกันและกันครูสรุปให้ค่ะ สั้นๆแค่นี้จะได้เข้าใจ แล้วก็ปลดล็อกในใจด้วยในท่านที่แบบว่าใจตุ้มๆต่อมๆเวลาที่เห็นเหรียญเหรียญในกระเป๋าอะไรเงี้ย จะบอกให้นิดนึงว่าเมื่อก่อนครูก็ใจตุ้มๆต่อมๆนิดนึง เวลาเห็นเหรียญ แต่พอมาเรียนกฎแรงดึงดูดเนี่ยเข้าใจมากๆเลยทุกคน คือมันมันคือความเข้าใจในระดับลึกจริงๆว่าจริงๆแล้วเขาก็คือพลังงานเดียวกันในธนบัตรหนึ่งใบมีเงินหลายจำนวนมากแฝงอยู่ เก้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ก็แฝงอยู่ใน หนึ่งพัน บาททั้งหมด รวมกันนั้นก็ ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ก็แฝงอยู่ใน หนึ่งพัน บาททั้งหมด อย่างที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่ ถ้าไม่เชื่อเอาแบงค์พันไปที่ร้านสะดวกซื้อ ซื้อของไม่ต้องครบ หนึ่งพัน แล้วเราจะรู้ว่ามีเงินจำนวนหนึ่งแฝงอยู่จริงๆ เขาอาจจะทอนมาเป็น ยี่สิบ บาทก็ได้ หรือ สิบห้า บาทก็ได้ แล้วแต่มูลค่าของสินค้าที่เราซื้อ แล้วเราจะเห็นคาตาเลยว่าจริงตามที่ครูทัชชี่ได้พูดไว้ เป็นเช่นนั้น นี่คือกฎแห่งความร่ำรวย เบื้องต้นก็คือเราจะต้องเคลียร์ใจของเราตรงนี้ก่อนให้เข้าใจจริงๆในเรื่องของเงิน ครูให้โจทย์พวกเรา เวลาที่เราเปิดกระเป๋า เงินของเราขึ้นมาแล้วเราเห็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์หรือไม่เวลาที่เราได้รับเงินทอนเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ให้จับที่ความรู้สึกของตัวเองแบบไม่หลอกตัวเองนะคะถ้าอยากเก่งกฎแรงดึงดูดเราต้องวิเคราะห์ตัวเองเป็นเวลาเราเห็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์จับที่ความรู้สึกรู้สึกยังไงแล้วเราจะได้คำตอบว่าเรามีการแบ่งแยกประเภทของเงินหรือไม่ครูให้โจทย์ไปวิเคราะห์ตัวเองถ้าคำตอบคือรู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่ชอบรู้สึกรังเกียจใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นไปในทิศทางที่เป็นลบเปลี่ยนที่ความรู้สึกก่อนให้เป็นความรู้สึกดีให้เป็นความรู้สึกรักเราต้องจัดการกับความรู้สึกนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปฝึกดึงดูดเงินถ้าความรู้สึกไม่ได้รักเงินจริงๆฉันรักแบงค์พันฉันรักแบงค์ห้าร้อยไม่ใช่จะยังไม่เกิดการดึงดูดถ้าเราไม่ได้รักที่แก่นแท้ของความเป็นเงินจริงๆไปจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกด้านลบที่มีต่อเงินก่อนนี่คือครูให้โจทย์โอเคไหมไปถามตัวเองก่อนเวลาที่เห็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รู้สึกยังไงซื้อของได้รับเงินทอนเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รู้สึกยังไงเวลาที่ได้รับเงินทอนเป็นเหรียญมูลค่าอื่นๆรู้สึกยังไง จับที่ความรู้สึกของตัวเองแล้วเราจะรู้ว่า เรามีการแบ่งแยกประเภทของเงินหรือไม่เรายินดีปรีดากับเงินทุกจำนวนของเราจริงๆหรือไม่นี่คือโจทย์ถ้าคำตอบคือรู้สึกไปในทิศทางที่เป็นลบเราต้องจัดการตรงนี้ก่อนนะคะก่อนที่จะไปดึงดูดเงินความรู้สึกด้านลบจะต้องไม่มีจะต้องเคลียร์ออกไปให้หมดก่อนโอเคไหมถ้าไม่รู้จะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงย้อนกลับไปฟังเมื่อสักครู่ที่ครูได้พูดเอาไว้นั่นก็คือเงินทุกจำนวนเชื่อมโยงซึ่งกันและกันมีพลังงานเดียวกันเขามีคุณต่อเราและเราจะเข้าใจว่าเราจะจัดการกับความรู้สึกนั้นยังไงเราจะเป็นความรักกับเงินได้มากยิ่งขึ้นเราจะรักต่อเงินทุกจำนวนจริงๆก่อนการตื่นรู้ของครูนะทุกคนอันนี้เล่าให้ฟังไม่ค่อยเป็นความรักกับเหรียญเหรียญสักเท่าไหร่ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ค่อยไม่มีเลยล่ะ <laughs> จริงคือไม่มีเลยล่ะไม่มีไม่มีไลฟ์หนึ่งตอนแรกๆเคยเล่าให้ฟังเหรียญเหรียญก็กองกองอยู่นั่นเลยทุกคนว่างๆอยู่ตู้เย็นมีว่างๆอยู่ทำไมล่ะก็วางเหรียญไว้อะไรเงี้ยเวลาที่ได้เงินทอนมาก็โอ๊ยอีกแล้วอะไรประมาณนั้นแหละมันเป็นความรู้สึกแบบนี้ก็ไม่แปลกไม่แปลกอะไรที่ไม่มีเงินเก็บทำงานเงินเดือนเยอะขึ้นแต่เงินเก็บมันก็ไม่ได้มากเท่าที่มันควรจะเป็นเข้าใจไหมคือทำงานได้เงินมาเงินเดือนเยอะขึ้นเงินเก็บก็น่าจะเยอะขึ้นแต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะสิ่งนี้ยังไม่ได้ถูกเคลียร์ออกไปจากระบบจิตภายในนั่นก็คือความรู้สึกที่มีต่อเงินจริงๆมันไม่ใช่ความรู้สึกรักมันยังมีความรู้สึกแบ่งแยกประเภทอยู่นี่ไม่ใช่กฎแห่งความร่ำรวยกฎแห่งความร่ำรวยก็คือใจของเราต้องกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันกับเงินทุกจำนวนโอเคไหมคะครูให้โจทย์พวกเราไปค้นหาความรู้สึกที่เรามีต่อเงินจริงๆว่ามันเป็นแบบไหนแล้วเราจะได้คำตอบเมื่อได้คำตอบมาแล้วเราจะรู้ว่าเราควรจะบริหารจัดการความรู้สึกนั้นแบบไหนถ้าเป็นความรักอยู่แล้วไปต่อได้เลยไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้ายังไม่เป็นความรักต่อเงินยังมีความรู้สึกด้านลบเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ออกไปก่อนเคลียร์ได้ยังไงกลับไปฟังเมื่อสักครู่ที่ครูได้พูดเอาไว้เกี่ยวกับพลังงานของเงินว่าเป็นหนึ่งเดียวกันเชื่อมโยงซึ่งกันและกันเราเราจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเราจะรักต่อเงินทุกจำนวนได้แบบบริสุทธิ์ใจจริงๆเป็นเช่นนั้นกฎแห่งความร่ำรวยข้อที่สามก็คือเราจะต้องไม่แบ่งแยกปริมาณเงินมากกลางๆหรือเงินน้อย เราจะต้องมองเงินทุกจำนวนเป็นหนึ่งเดียวกัน เหรียญที่มีอยู่ในกระเป๋า เราจะต้องมองเห็นให้ได้ ว่านี่แหละคือเงินจำนวนนั้นแหละที่เราปรารถนา แต่เขามาหาเราเท่านี้ก่อน ส่วนหนึ่งของจำนวนนั้นน่ะเขามาหาเราจำนวนนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจำนวนนั้นน่ะจะตามมาทีหลัง เพราะเขาเชื่อมโยงกันยังไงต้องมา เราจะต้องมีความรู้สึกแบบนี้เอาง่ายๆคือเราจะต้องเป็นความรักต่อเงินทุกจำนวน การที่เรา SelfTalk ว่าฉันรักเงิน ฉันรักเงิน ฉันรักเงิน จะยังไม่เกิดการดึงดูดถ้าภายในของเราไม่ได้รักจริงๆ นี่คือความลับของการ SelfTalk ของกฎแรงดึงดูดในความเป็นจิตวิญญาณ การที่เราพูดว่าฉันรักเงิน ฉันรักเงิน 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 จะยังไม่เกิดการดึงดูดถ้าในความคิดของเรายังมีความคิดว่าฉันรักเงินแบงค์พัน ฉันรักเงินแบงค์ห้าร้อย ฉันรักเงินแบงค์พัน ฉันรักเงินแบงค์ห้าร้อย พูดพูดพูดว่าฉันรักเงิน ฉันรักเงิน แต่ความคิดลึกๆที่อยู่ในสมองคือฉันรักแบงค์พัน ฉันรักแบงค์ห้าร้อย ฉันรักแบงค์ร้อย แบงค์ห้าสิบเนี่ยรักแหละแต่น้อยลงมาหน่อย แบงค์ยี่สิบรักเหมือนกันแต่ว่าก็น้อยลงมากว่าแบงค์ห้าสิบน่ะเหรียญเหรียญไม่ต้องพูดถึงมองข้ามไปได้เลยฉันรักแต่ธนบัตรแบบนั้นจะยังไม่เกิดสนามพลังงานแห่งการดึงดูด การที่พร่ำพูดกับตัวเองว่าฉันรักเงินฉันรักเงินจะยังไม่เกิดผล จะยังไม่มีสนามพลังงานแห่งการดึงดูดเกิดขึ้น เพราะเรายังไม่เป็นความรักกับเงินจริงๆการที่เรา SelfTalk การที่เราพูด เราจะต้องเป็นไปตามประโยคที่เราพูดจริงๆ นี่คือความลับของการ SelfTalk ครูทัชชี่พลิกชีวิตด้วยกฎแรงดึงดูด เริ่มต้นด้วยการ SelfTalk ลองผิดลองถูกมาเยอะ วันนี้เข้าใจอย่างถ่องแท้จริงๆในเรื่องของการ SelfTalk นั่นก็คือประโยคที่เราพูดกับความรู้สึกต้องตรงกัน พูดว่าฉันรักเงิน ความรู้สึกต้องเป็นเช่นนั้นจริงๆ พูดว่าฉันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ความรู้สึกภายในต้องเป็นแบบนั้นจริงๆ จึงจะเกิดสนามพลังงานแห่งการดึงดูด จักรวาลจึงจะหมุนเพื่อเรา นี่คือความลับของการ SelfTalk มันเป็นเรื่องง่ายที่ที่ไม่ค่อยมีคนทำ ลองให้โอกาสตัวเองได้ทำ ความลับครูให้ไปแล้วนั่นก็คือประโยคที่เราพูดกับความรู้สึกสองอย่างนี้ต้องตรงกัน ฉันรักเงิน ความรู้สึกต้องรักจริงๆ มันคือความรักจริงๆ ไม่ใช่พูดว่าฉันรักเงิน แต่ความรู้สึกแบงค์ร้อย แบงค์ห้าร้อย แบงค์พัน แบงค์ห้าสิบแค่นี้พอ แบงค์ยี่สิบเท่านี้ เหรียญสิบมองข้าม เหรียญอื่นๆไม่ต้องพูดถึงไม่ได้รัก แบบนั้นไม่ใช่การดึงดูด เราพูดไปก็ยังไม่เกิดสนามพลังงานแห่งการดึงดูด เพราะภายในยังไม่เป็นความรักที่มีต่อเงินจริงๆ ความรู้สึกยังไม่ตรงกันกับประโยคที่พูด จักรวาลจะยังไม่หมุนเพื่อเรา ถ้าอยากให้จักรวาลหมุนเพื่อเรา ประโยคที่เราพูด SelfTalk ต้องตรงกันกับความรู้สึกภายในจริงๆ นี่คือความลับ การ SelfTalk รู้สึกกับคำที่พูดต้องตรงกัน ถ้าไม่ตรงกัน คุณจะเป็นเหมือนครู ฉันเป็นเศรษฐีร้อยล้าน ฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน เป็นได้ยังไง ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย เป็นได้ยังไง เป็นสาวออฟฟิศเนี่ยนะ งานเสริมอื่นใดก็ไม่มี ฉันเป็นเศรษฐีร้อยล้าน ฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน เห็นไหมคะ จะยังไม่เกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะพูดอะไรออกไปก็ไม่รู้ ไม่ได้ตรงกันกับความรู้สึกภายในเลย เป็นเช่นนั้น ทุกคนคิดภาพตามครูนะ หลับตานะ นึกถึงจักรวาล เราจะเห็น จักรวาลที่ใหญ่มากๆจักรวาลที่เราอาศัยอยู่เนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลมากๆใหญ่มากเงินก็เป็นเช่นนั้นจักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลอุดมสมบูรณ์เงินในจักรวาลแห่งนี้ไม่มีวันหมดสิ้นถ้าวันใดที่รู้สึกว่ากลัวเงินหมดเขียนประโยคนี้เอาไว้เตือนใจก็ได้เงินในจักรวาลไม่มีวันหมดสิ้น มีแต่เพิ่มพูนทวีคูณ เงินในจักรวาลไม่มีวันหมดสิ้นเท่ากับตัวเราสามารถเป็นเจ้าของเงินได้ไม่มีวันจบสิ้นเพราะเงินมีเยอะแยะมากมายเราจะเป็นเจ้าของเมื่อไหร่ก็ได้เท่าที่เราต้องการจริงๆทุกวันนี้ก็เป็นเจ้าของอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าเรามีการแบ่งแยกจำนวนพอจำนวนน้อยปุ๊บไม่ได้รู้สึกเป็นเจ้าของทันทีแบบนั้นไม่ใช่กฎแห่งความร่ำรวยโอเคไหมเวลาที่เราไปยังโลกมายาแล้วเราพบเจอสถานการณ์ความท้าทายทางด้านการเงินใจเราจะต้องแข็งแรงไว้ก่อนเพราะกฎแห่งความร่ำรวยข้อที่สี่คือใจแข็งแรงดึงดูดเงินใจเราจะต้องแข็งแรงก่อนการที่เราจะมีใจแข็งแรงได้เราต้องไม่ติดอยู่กับเหตุการณ์สถานการณ์ความท้าทายทางด้านการเงินที่อยู่เบื้องหน้าเราต้องเข้าใจในความเป็นจิตวิญญาณจริงๆว่าเหตุการณ์นั้นที่อยู่เบื้องหน้าเป็นภาพลวงตามันคือความคิดของเราในอดีตที่ตามมาก็เท่านั้นเองลวงตาเพราะความคิดของเราในอดีตคืออดีตจบไปแล้วแต่ภาพเหตุการณ์มาทีหลังทุกอย่างลวงตาจริงๆจบไปแล้วภาพและเหตุการณ์ตามมาทีหลังเอาง่ายๆคือ delay <laughs> เข้าใจไหมมัน delay สิ่งที่เรามองว่าจริงคือเหตุการณ์ปัจจุบันมันไม่ใช่เราต้องเข้าใจต่อสิ่งนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่พบเจอความท้าทายทางด้านการเงินหรือทุกๆความท้าทายใจต้องแข็งแรงก่อนต้องเข้าใจแบบเชิงลึกในความเป็นจิตวิญญาณว่านี่คือความคิดของเราในอดีตซึ่งจบไปแล้วแล้วเหตุการณ์นั้นตามมาทีหลังก็เท่านั้นเองแล้วอย่าเอาตัวเราไปติดอยู่กับความท้าทายนั้นรู้เข้าใจว่าความท้าทายนี้เกิดขึ้นแล้วมาแล้วเป็นแค่ภาพลวงตาที่ตามมาแบบดีเลย์รู้เข้าใจต่อสิ่งนี้อย่าเอาความคิดความรู้สึกทั้งหมดพุ่งไปยังความท้าทายเราจะยิงแต่เอาความคิดความรู้สึกไปยังจุดหมายปลายทางอย่าทุ่มความคิดอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดไปยังความท้าทายที่อยู่เบื้องหน้าแต่ให้เอาความคิดอารมณ์ความรู้สึกไปแขวนเอาไว้ที่จุดหมายปลายทางต้องการอะไรจุดหมายปลายทางจริงๆในชีวิตน่ะต้องการอะไรเอาความคิดอารมณ์ความรู้สึกไปแขวนไว้ก่อนไปวางตรงนั้นไว้ก่อนเอาใจไปอยู่ตรงนั้นก่อนคิดถึงแต่จุดตรงนั้นจุดหมายปลายทางของเราเป็นแบบไหนเอาใจเราเนี่ยไปวางไว้ตรงนั้นไปแขวนไว้ตรงนั้นแล้วคิดถึงแต่จุดจุดนั้นแล้วจักรวาลจะหมุนเพื่อเรากระบวนการสร้างในรูปแบบใหม่จะเกิดขึ้นเพราะถ้าเราไหลไปตามเหตุการณ์ที่อยู่เบื้องหน้าเราก็จะเข้าสู่กระบวนการสร้างเหมือนกันแต่เราจะสร้างเหตุการณ์นั้นแหละอีกครั้งหนึ่งนี่คือความเป็นกฎแรงดึงดูดจะวนอยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่เจอความท้าทายครูจึงพูดไปเมื่อสักครู่ว่าอย่าเอาใจไหลไปตามความท้าทายที่อยู่เบื้องหน้าเราต้องเข้าใจจริงๆว่านี่คือความคิดของเราที่จบไปแล้วในอดีตนั่นแหละตามมาเอาง่ายๆแค่นี้และจุดหมายปลายทางจริงๆในชีวิตต้องการอะไร หาให้เจอแล้วเอาใจไปวางไว้จุดนั้นก่อนไปแขวนไว้ก่อนเลยไปล่วงหน้าก่อนเลยคิดถึงแต่จุดนั้นที่เป็นเป้าหมายที่เป็นจุดหมายปลายทางของเราแล้วจักรวาลจะหมุนไปในทิศทางใหม่เพื่อเรานี่คือการทำงานของกฎแรงดึงดูดไม่ว่าตอนนี้ชีวิตจะเจอความท้าทายในรูปแบบไหนจงเข้าใจต่อสิ่งนี้แล้วชีวิตของเราจะหลุดออกมาได้ตัวครูก็เจอความท้าทายด้านการเงินนะทุกคนไม่ใช่ไม่เจอเจอโอ้โหเจอหนักหน่วงเลยล่ะในคอร์สมันนี่นี่เล่าให้ฟังแล้วแต่เป็นการเล่าแบบเบาสบายบรรยากาศแบบสบายๆคุณลอนดาเบิร์นเธอได้พูดไว้ในหนังสือของเธอเล่มหนึ่งว่าเวลาที่เราเห็นยอดเงินของเรามันลดลงอะค่ะใจนิ่งๆใจนิ่งๆเอาไว้คำว่าใจนิ่งๆในความหมายของครูนะคะครูแปลในลักษณะที่ว่าใจเย็นต่อสิ่งนี้ไม่ติดอยู่กับมายาภาพคิดให้ได้ว่าเงินจะต้องกลับมามากมายทวีคูณอย่างแน่นอนเงินต้องกลับมามากมายทวีคูณอย่างแน่นอนเราต้องคิดให้ได้แบบนี้จักรวาลจะหมุนเพื่อเราในอดีตก่อนการตื่นรู้คือคิดว่าเงินหายากคิดว่าเงินมีน้อยก็พยายามที่จะมีความคิดว่ามันง่ายดายอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็กลับมามันมันคิดแบบง่ายดายไม่ได้มันคิดว่าโอเคฉันต้องทำงานแบบทำงานแบบนี้นะฉันถึงต้องมีเงินเท่านั้นและที่สำคัญครูคิดว่าฉันต้องทำงานนี้เท่านั้นฉันจึงจะได้เงินเท่ากับว่าช่องทางการมาของเงินในช่องทางอื่นจะไม่มีครูไม่มีความคิดแบบนั้นเลยมีความคิดว่าฉันต้องทำงานนี้จึงจะได้เงินมาไม่ได้มีความคิดว่าช่องทางอื่นๆฉันก็สามารถมีเงินได้ไม่มีนี่คือครูโอ้โหถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะจะย้อนกลับไปเธอมานี่เลยเดี๋ยวฉันสอนให้กฎแรงดึงดูด <laughs> ชีวิตเธอจะได้สบายขึ้นอะไรเงี้ยแต่มันเป็นไปไม่ได้ไม่ย้อนกลับไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าก็ดีใจที่อย่างน้อยก็ได้ตื่นรู้แล้วในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะเมื่อไหร่ก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะยังไงเราก็ตื่นรู้อยู่ดีโอเค